สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับรายการกิมท้งวิเคราะห์หุ้นนะครับและ อี พี นี้นะฮะเป็น อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะครับเออต้องบอกงี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยมีใครได้ติดตามไปไหมครับกับตัว FPI เออนะครับ FPI นะเพราะว่าเมื่อ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับกิมท้งเนี่ยได้บอกไปว่าตัวที่น่าสนใจเนี่ยคือตัว FPI เออแล้ววันนี้นะครับ FPI เนี่ยก็วิ่งขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแต่ว่าปิดลงมาเนี่ยก็ยังถือว่าปิดในโซนที่ดีนะแล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคนนะครับที่ได้ราคาค่อนข้างดีมากทีเดียวกับตัว FPI นะเออก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคนที่ได้ดู อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ไปนะครับแล้วก็เอ่อมีพี่ๆหลายคนนะครับก็ส่งกำไรส่งการบ้านมาให้ดูด้วยนะครับว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ดูนะเนี่ยจะได้จุดกำไรดีมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับอืมนะอันนี้ก็ต้องขอดีใจด้วยนะครับกับคนที่ดู อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ไปนั่นเองนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับ อี พี ที่ สามสิบ นะรายการของกิมท้งนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์เซตภาพใหญ่ก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์เซตรายตัวนะครับแล้วก็จะมาดูนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่กิมท้งสนใจในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเออแล้วก็วันนี้มีเอ่อมีพี่ๆนะครับส่งหุ้นมาให้ดูเยอะมากเลยนะครับแล้วก็กิมท้งเนี่ยก็ list ออกมาแล้วนะครับประมาณสิบตัวนะเอาละเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะครับกับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับแล้วก็คนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ก็ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วกิมท้งก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาให้เรื่อยๆเสมอเหมือนกันนะครับเอาละทุกวันนะครับตลาดปิดกิมท้งก็จะมาวิเคราะห์หุ้นกันให้ดูนะครับ เอาละตอนแรกมาดูเซตภาพใหญ่กันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าอืมเซตภาพใหญ่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตีเส้น trend line ก่อนนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกว่ากิมท้งนะครับได้เคยพูดไปตั้งแต่ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วนะครับแล้วก็ยี่สิบหก ไปด้วยก็บอกว่าเอ่อตัว SET Index นะครับของเราเนี่ยยังจะยังวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับถึง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะครับคือ SET SET เนี่ยจะวิ่งอยู่ในภาพนี้แน่นอนนะครับในในสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยอะไรที่จะเข้ามาทำให้ตัว SET Index เนี่ยวิ่งวิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าการที่เขาวิ่งแบบนี้นะครับก็คือเราเห็นใช่ไหมครับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นพักพักพักแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่าตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับเออพักตัวแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นในการพักตัวขาขึ้นนะครับไม่ได้เป็นการพักตัวขาลงนะครับนี่เห็นไหมนี่ตีภาพใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือเขาอาจจะพักนะขึ้นแล้วก็พักขึ้นแล้วก็พักขึ้นแล้วก็อาจจะพักต่อไปนะครับฉะนั้น ถามว่าหุ้นเออเซตภาพใหญ่ทำไมเราต้องดูนะครับก็กิมท้งก็พูดทุกวันว่าการที่เรารู้เซตภาพใหญ่นะครับเราจะได้ประเมินวิเคราะห์เซตรายตัวได้นะครับว่าหุ้นนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของขาขึ้นหรือขาลงนะครับแล้วหุ้นที่เราจะเล่นเนี่ยมีความแข็งแรงกว่าตลาดหรือเปล่านะครับหรือมีความอ่อนแอกว่าตลาดนั่นเองนะครับเอาล่ะแล้วก็มีคนถามมาว่าเอ๊ะแล้วแนวรับแนวต้านอยู่เท่าไหร่นะครับกิมท้งก็ต้องบอกว่าแนวต้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับให้เป็นแนวนี้ไปเลยนะครับต้านนะอันนี้คือต่อเต่าต้านนะครับส่วนแนวรับนะครับก็อยู่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้ อย หกพันหกร้อย หนึ่งพันหก เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้คือจะเป็นแนวรับนะ เออ นะครับ อันนี้คือกรอบแรกแนวรับนะครับ รับหนึ่งนะ อยู่ที่กรอบแรกตรงนี้ ฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้นะครับ กิมท้งก็มองว่าในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นการเซตนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นั่นเองนะครับ คือยังไม่ได้เป็นจุดอะไรที่จะขึ้นไปนะครับ ยังไม่มีอะไรที่ประเด็นที่จะทำให้เซตเนี่ยสามารถขึ้นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้นะครับ ก็อาจจะวิ่งอยู่ในประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนั่นเองนะครับ คือ พักขึ้นพักแล้วก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็จะพักขึ้นขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น ในสัปดาห์นี้นะครับก็บอกว่าอาจจะบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่เล่นหุ้นค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นตลาดหุ้นหลายๆตัวนะครับที่มีแนวโน้มขาขึ้นหลายๆตัวนะครับ แล้วก็เป็นการขึ้นแบบรอบใหญ่ด้วยนะครับ ฉะนั้น เอ่อลักษณะหุ้นแบบนี้นะครับกิมท้งก็ต้องบอกว่าหาจังหวะการเข้าหุ้นให้ดีนะครับ เพราะว่ามีหุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่มีโอกาสแข็งแรงกว่าตลาด แล้วก็มีทิศทางขาขึ้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยนะครับ เออ นะครับ จังหวะหุ้นขาขึ้นเนี่ยก็ต้องรีบกอบโกยนะครับผม อืม นะครับ แล้วก็เอ่อสิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของ Fund Flow Fund Flow ในเรื่องของต่างชาตินะครับที่ อาจจะมีแรงขายออกมาก็ได้นะครับ ฉะนั้นเอ่อช่วงนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเงินทุนไหลออกนะครับ ต่างชาติเนี่ยเริ่มเริ่มขายออกอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เข้ามาซื้อได้สองวันตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการขายออกมานะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าการที่เราจะจะเล่นอะไรแบบนี้ได้นะครับ ต้อง ต้องเอ่อเล่นอย่างมีวินัยนะครับผมนะ เอาละนี่คือตัวเซตภาพใหญ่นะครับ ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็มีเซตหลายตัวที่เราจะเข้าไปเล่นได้นะครับผม เอาละตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะต้องบอกว่าไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยตกเทรนสุดๆ โมโน <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าโมโนเนี่ยโอ้โห สามสี่วันนี้นะครับ คือเขาวิ่งขึ้นมาเนี่ยแบบ คือรุนแรงมากนะครับ คือวิ่งขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเป็น แทบจะปิดชน ceiling ทุกวันเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาดุเดือดมากนะครับ ขึ้นมา แปด เก้า แปด เก้า สิบ แล้ววันนี้ก็ปิดชน ceiling ไปด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อมีคนถามว่า เข้าได้ไหมเออ อันนี้นะครับเป็นคำถามยอดฮิตมากเลยว่า ควรจะเข้าหรือไม่นะครับหุ้นลักษณะแบบนี้ควรจะเข้าหรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่าการที่เราจะรู้เนี่ยเราต้องขออนุญาตย้อนไปดูอดีตนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นโมโนนะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เออเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขามักจะขึ้นแรงแรงมากนะครับขึ้นขึ้นก็จะขึ้นแรงแรงแรงมากเลย ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นขึ้นการขึ้นเวฟหนึ่งเนี่ยขึ้นแรงมาก หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งลงไปเลยนะครับ ทิ้งลงไปเลยเนี่ยขึ้นแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดกลับของเขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง กิมท้งนะครับก็ต้องมองว่าถามว่าเข้าได้ไหม ถ้า ในกรณีเช่นหุ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ราคาตั้งแต่แท่งนี้นะครับ คือแท่งที่เป็นสองแท่งนี้เนี่ยคือ อ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาตัดขึ้นเส้น เอ็ม เอ สองร้อยวันนะครับ ถ้าเราไม่ได้เส้นตรงสองเส้นแท่งนี้ไปเนี่ย ถ้าเรามาเข้าเส้นนี้เนี่ย อันนี้อาจจะอันตรายแล้ว หรือว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเรามาเข้าเส้นบนนะครับ คือเส้นด้านบนเนี้ยก็อาจจะมองว่าอาจจะสูงเกินไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อลักษณะหุ้นแบบนี้นะครับ คืออะไรที่เขาขึ้นแรงไปเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ ก็อาจจะมีการเทแรงขายออกมาได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าเราไม่ได้ในเรื่องของราคาที่ต่ำนะครับ ทุนต่ำแบบนี้เนี่ย แล้วเราไปไล่ราคาช่วงโซนบนแบบนี้นะครับ หรือว่าช่วงแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการพักตัวนะครับ พักตัวระยะสั้นลงมานะครับ อาจจะพักตัวระยะสั้นก็ได้นะครับ ฉะนั้น จับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่าเออถ้าถามว่าเข้าได้ไหม โดยส่วนตัวแล้วถ้าถ้ากิมท้งไม่ได้เข้าตัวนี้เนี่ย กิมท้งก็จะไม่เข้านะครับ เพราะว่าดูแล้วจะค่อนข้างเสี่ยงเกินไปนะครับ เพราะว่าหุ้นเขาเนี่ยขึ้นมาแรงหลายวันแล้วนะครับ ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ววันนี้ปิดชน ceiling ด้วยนะครับ ฉะนั้นต้องระวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาอาจจะมีอาการเปิดอีกรอบนึงก็ได้นะครับ เปิดสูงเลยนะครับ แล้วก็อาจจะปิดต่ำแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีแนวต้านนะครับ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์หก นะครับ อันนี้ให้เป็นแนวต้านนะครับ คือ สามจุดศูนย์หก นะครับ สามจุดศูนย์หก อันนี้เป็นแนวต้านนะครับ สามจุดศูนย์หก นะครับ สามจุดศูนย์หก อันนี้เป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็เอ่อ ในส่วนของแนวต้านที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณ แต่ว่าตรงนี้นะครับ คือเขาปิดเนี่ยเขาปิดเต็มแท่งด้วยนะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้กิมท้งอ่ะก็ฟันธงไปเลยว่าพรุ่งนี้เขาจะขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปอีกแท่งหนึ่ง แต่ต้องระวังว่าเขาอาจจะขึ้นไปชนอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามจุดหกศูนย์ แล้วก็อาจจะมีอาการเทขายออกมาก็ได้นะครับ คือขึ้นไปชนปุ๊บ แล้วก็อาจจะปิดลงมาแบบนี้นะครับผม ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้จุดซื้อที่ดีแล้ว เราก็ ไม่ควรไปนะครับ ไม่ควรไปตามนะ ถ้าใครไม่มีหุ้นตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่มีของอยู่แล้วนะครับ คือเข้าตั้งแต่สองแท่งนี้ไปนะครับ แล้วก็เอ่อก็สามารถถือรันต่อไปได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จริงๆแล้วเป้าสูงเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆห้าบาทเลยนะครับ คืออยู่ประมาณช่วงนี้เลยห้าบาทนะครับ ถ้าเขาทำแบบนั้นได้ ก็โหก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ ก็อาจจะ perfect มากนะครับ ฉะนั้นก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับ กับตัวโมโนนั่นเองนะครับ ที่ขึ้นมาร้อนแรงมากเลยในตั้งแต่สี่วันนี้นะครับ เอาล่ะตัวซาบายนะครับ โอ้โห ซาบายนี่บอกเลยว่าเป็นหุ้นที่แบบ ถ้าใครได้ไปนะ คือบอกเลยว่ายิ้มเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็เหมือนพูดทุกๆวันนะครับ ว่ามีคนก็ถามทุกวันว่าซาบายเนี่ยควรเข้าไหมนะครับ จริงๆแล้วก็ถามว่าเข้าไหม คือถ้าหุ้นเขาพักตัวนี้ก็เข้าได้นะครับ เนี่ยเข้าได้นะครับ เข้าได้นะครับผม ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเราได้หุ้นหนึ่งตัวที่ดีแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือเราต้องปล่อยเขา run trend ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่ดูนะครับ คือตัวสบายเนี่ยยังไม่สุดเทรนนะครับ ยังมีโอกาสที่เขาจะ run ไปต่อนะครับ run trend ไปได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครได้ตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะครับเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้ run trend ไปนะ กิมท้งอ่ะบอกเลยว่าตรงนี้อาจจะต้องมีประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ได้เห็นแล้วล่ะนะ เออ ระยะเวลาประมาณน่าจะประมาณเดือนครึ่งนะครับ หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ หนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยก็บอกเลยว่า อื มก็ถือว่าสวยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับหลายๆคนเนี่ยได้ได้ราคาต่ำไปนะครับช่วงแบบนี้นะแล้วเขาก็ถือ run trend ได้นะครับสิ่งสำคัญนะครับคือหุ้นลักษณะแบบนี้ครับต้องอดทนนะครับต้องอดทนแล้วก็ต้องถือยาวนะครับในปีนี้เนี่ยกิมท้งก็บอกไปแล้วนะครับว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเราได้ได้หุ้นตัวดีหนึ่งตัวนะครับสิ่งสำคัญคือเราต้อง run ให้สุดเทรนนะครับเราจะได้ถึงจะได้คุ้มนะเออนะครับถามว่าไปต่อไหมกิมท้งก็บอกว่าก็ไปต่อนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะแต่ตัวสบายนะครับ ต่อไปตัว จี ดับเบิลยู เอส นะครับว้าวต้องบอกว่า จี ดับเบิลยู เอส นะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขา ถามว่าสวยไหมจริงๆกิมท้งก็บอกว่าสวยนะครับเพราะว่าเอ่อแต่สำคัญคือหุ้นเขาต่ำกว่าหนึ่งบาทเนี่ยอันเนี้ย อาจจะแย่แย่นิดนึงเพราะว่าราคาเนี่ยน้อยเกินไปนะครับคือหุ้นต่ำกว่าหนึ่งบาทแบบเนี้ยกิมท้งก็จะจะไม่ค่อยเล่นนะครับเพราะว่าการเล่นหุ้นต่ำกว่าหนึ่งบาทเนี่ยก็มีอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับเสี่ยงที่ที่เออมันลากราคาง่ายนะครับแล้วก็เทง่ายด้วยนะครับฉะนั้น ต้องระวังนะครับกับตัว จี เจ เอส นะครับเออถ้าใครถ้าถามว่าถ้าใครมีของอยู่แล้วทำไงก็อาจจะถือได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นขาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ Indie อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่สองตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นทิศทางที่บอกว่าไปต่อนะครับเออยังไม่มีอะไรน่าตกใจนะนะครับก็ไปต่อนะครับผม ต่อไปตัว Human นะครับ โอ้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมีหลายๆคนนะครับที่ไปไล่ราคาช่วงแบบนี้นะช่วงโซนบนๆแบบนี้นะครับตอนที่เขาปิดปิดเป็นแบบเขียวๆเขียวๆขึ้นไปนะครับหนาๆเนี่ยแล้วก็มีคนวิ่งขึ้นไปไล่ราคานะครับซึ่งกิมท้งเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับว่าอย่าไล่ราคานะครับ เอ่อห้ามไล่ราคาเด็ดขาดนะครับไล่ราคานะครับห้ามไล่ราคาเด็ดขาดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราไล่ราคาไปเนี่ยมีโอกาสที่เราจะไปติดด้านบนเนี่ยสูงนะครับเวลาที่หุ้นเขาวิ่งแรงๆนะครับฉะนั้นเนี่ย เราจะเข้าได้ต่อเมื่อราคาเขาพักตัวแล้วนะครับคือหยุดแล้วนะครับเราค่อยไปหาจังหวะเข้าเอาแบบนั้นจะดีกว่านะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยมีคนติดเยอะมากเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มีคนมาถามเหมือนกันว่าเฮ้ยกิมท้งทำไงเนี่ยพี่ไปไล่ราคาช่วงโซนบนแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ายังต้องใจเย็นๆก่อนนะครับยังไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าถ้าเราดูในทิศทางนะครับทิศทางทิศทางใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเออเขามีไส้มีไส้มีไส้แบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งหุ้นมีไส้แบบนี้เยอะๆเนี่ยแบบนี้คือเอ่อก็กิมท้งก็บอกว่าไม่ไม่ค่อยสวยนะครับในการที่เราจะเข้าไปเล่นหุ้นแบบนี้นะครับแต่แล้ววันนี้เนี่ยก็ปิดเป็นแท่งโดจิด้วยนะครับฉะนั้นปิดโดจิก็ต้องเฝ้าติดตามดูนะครับส่วนใครที่ เอ่อไปไล่ราคาช่วงบนไปแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ก็ต้องดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะวิ่งได้ถึงราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทิศทางก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับยังไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับแต่ว่าสำคัญคือห้าม ไล่ราคานะครับเอาล่ะต่อไปคือตัว ECL ว้าว ต้องบอกว่าตัวนี้สวยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่กิมท้งก็มองว่า อืม ก็ถือว่าสวยนะ เหมือนกับตัวคล้ายๆเหมือนสบายเลยนะครับ คือเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ขึ้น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 ไปนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นไป แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบรุนแรงมาก แต่ว่าจะเป็นขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นในส่วนของการขาขึ้นนะครับ นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นหุ้นลักษณะแบบนี้ เอ่อ ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับในปีนี้ คือกิมท้งอาจจะพูดเลยว่าในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นลักษณะการขึ้นหุ้นเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นแบบแท่งแรงๆแบบปังปังปังขึ้นไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นการทยอยทยอยทยอยขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยปัจจัยของเอ่อตลาดเองนะครับที่ยังมีความผันผวนค่อนข้างมาก แล้วก็เนื่องด้วยของตลาดฟันโฟเนี่ยที่ยังมีความกังวลเรื่องของโควิดเอยสถานการณ์นู่นนี่นั่นนะครับเศรษฐกิจเองอะไรแบบนี้การขึ้นแรงๆเนี่ยก็อาจจะยังยังไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งกิมท้งเนี่ยก็มองว่าเออมันก็สมเหตุสมผลนะครับในการที่หุ้นเนี่ยเขาจะขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ คือขึ้นขึ้นแล้วก็พักเนี่ยขึ้นแล้วก็พัก แล้วก็จะค่อยๆทยอยทยอยแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ ฉะนั้น ถ้าใครมีหุ้นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องอดทนนะครับ อดทนนะ ถือไปกับเขานะครับ เขาไปเท่าไหร่ เราก็ตามไปกับเขานั่นเองนะครับ ยังไม่ต้องรีบขายออกมานะครับ เพราะว่าทิศทางใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ เออ นะครับ ก็ถามว่าสวยไหม กิมท้งก็บอกว่าสวยนะ นะครับ แต่ว่าถ้าใครอาจจะได้ได้ของจริงๆแล้ว ถ้าเราได้ของเนี่ยควรจะต้องได้ตั้งแต่แท่งนี้นะครับ เนี่ย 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 กลุ่มเนี้ยนะครับ ควรต้องได้ของแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปนะครับ อืม เอานะ ก็ต้องอดทนนะครับนะ ไปต่อนะครับ นุสา นุสานะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีเหมือนกับรูปทรงเหมือนกับตัว อี ซี แอล เลยนะครับ ก็คือเนี่ยทิศทางขาขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นแรงนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้น ขึ้นไปทีละนิด มีสิบบ้าง เอ่อ พักบ้าง หนึ่งบ้าง สองบ้าง เอ่อ มีขึ้นแล้วก็เขย่าบ้างนะครับ อันเนี้ยขึ้นแล้วก็เขย่านะครับ เนี่ยขึ้นแล้วก็เขย่าพักตัวบ้าง เนี่ยพักตัวแบบนี้ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถถือ run trend ได้นะครับ ถือ run trend ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องหาจังหวะการเข้าซื้อที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าเราไปได้ราคาช่วงบนตรงนี้หรือแท่งนี้ไปเนี่ย อันนี้โอกาสนะครับที่เราจะพลาดเนี่ย หรือถ้าเขาแบบเทลงมาแรงๆเนี่ย เราอาจจะติดดอยได้นะครับ ฉะนั้นหาจังหวะดีๆนะครับ หาจังหวะช่วงที่เขาพักตัวลงมาแล้วค่อยเข้าไปแบบนั้นจะดีกว่านะครับ เออ นะครับ เอาละนี่คือตัวนุสานะ ก็สวยนะครับ ถ้าใครมีอยู่ก็ให้ถือรันต่อไปได้นะครับ ตัวนี้กิมท้งก็บอกว่าไปได้ต่อแน่นอนนะครับ โอ ที โอ นะครับ โห กิมท้งเคยพูดไปเมื่อ อี พี ที่เท่าไหร่ครับ น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่านะครับ ยี่สิบเจ็ด นะ กิมท้งพูดตั้งแต่แท่งนี้เลย เออ นะครับ แล้วกิมท้งก็บอกไปด้วยนะว่า E เอ่อ โอ ที โอ เนี่ย สวยนะ สวยนะ เฝ้าติดตามนะครับ ซึ่งใครได้ดูไปนะครับ ก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยยิ้มไปแล้วนะครับ กำไรเนี่ยวันนี้นะครับ ถ้าที่ดูดูนะครับ ก็น่าจะมี มีอยู่ใน มี มีอยู่ในมือเนี่ย น่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าใครได้เข้าไปนะครับ อืม นะ เออ กิมท้งก็บอกไปแล้วนะครับ น่าจะเป็น ลองไปไล่ดูนะครับ กิมท้งจำไม่ได้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด นะครับ เอ่อยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้นะครับก็เลยบอกว่าเนี่ยก็มีพี่คนนึงนะครับก็ยังบอกว่าเฮ้ยกิมท้งเออควรปล่อยหรือยังนะครับกิมท้งก็บอกว่าจริงๆพี่ถ้าพี่ได้หุ้นดีแล้วนะครับเราก็ควรจะต้องถือต่อไปนะครับยังไม่ต้องปล่อยนะเออนะครับแต่ถามว่าเข้าได้ไหมกิมท้งก็ต้องบอกว่าอืมอาจจะเลยจุดซื้อที่ดีไปแล้วนะครับก็ต้องหาจังหวะเข้าใหม่ดีกว่านะเออนะครับจังหวะที่เขาเพิ่งเบรกขึ้นไปหรือว่าจังหวะที่เขาเพิ่งจะ เอ่อขึ้นไปไม่เยอะนะครับแล้วก็เข้าได้แต่ว่าเนี้ยก็อาจจะสูงไปแล้วแล้วก็ขึ้นไปหกวันแล้วนะครับนะไม่มีพักด้วยนะครับมีไม่มีแท่งแดงเลยนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับกับ โอ ที โอ นะแล้วก็มีเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะมีพี่รู้สึกมีพี่คนนึงนะครับเขาซื้อตัวนี้ไปเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อ๋อ มีพี่คนนี้นะครับเขาซื้อห้าล้านไปเลยนะ <laughs> แล้วก็รู้สึกวันนี้นะครับมีเขาส่งกำไรมานะครับบอกว่ากิมท้งขอบคุณมากเลยวันนี้พี่ได้แล้วนะครับนี่นะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกี่วันเองครับหกวันนะครับหกวันเนี่ยพี่คนนี้นะครับเขาได้กำไรไปแล้วนะได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกิมท้งดูให้หนึ่งล้านเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาไปไหนแล้วอ่ะนี่ นี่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 นะครับคือพี่คนนี้เนี่ยเขาซื้อคือจริงๆนะครับเนี่ยกิมท้งเห็นเลยเพราะว่าวันนี้พี่คนนี้เขาส่งมาขอบคุณนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขาได้ดู อี พี ที่รู้สึกยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดจำไม่ได้แล้วแล้วพี่บอกว่าแล้วพี่เขาก็ตัดสินใจเข้าไม้ใหญ่เลยนะครับไม้ใหญ่ของเขาเลยคือนี่เลยนะครับเข้าไปเลยนะครับเนี่ยสองแท่งนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็ได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งโหยกิมท้งบอกว่าโอ้ยพี่รวยเลยนะครับกิมท้งก็มาแบ่งกิมท้งด้วยนะครับกิมท้งจะได้รวยด้วยนะครับ <laughs> นะครับก็ก็ก็ดีใจด้วยนะครับกับพี่คนนี้นะครับส่วนใครที่มีอยู่นะครับก็ถือรันเทนต่อไปได้นะครับยังไม่ต้องรีบปล่อยนะครับเพราะว่าหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับเออนะ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับตัว เจ ที เอส นะครับ เจ ที เอส ว้าววันนี้บอกเลยว่ามีหุ้นดีๆทั้งนั้นเลยนะเออเนี่ยมีแต่ขึ้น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 ทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีพักตัวเลยนะครับ เจ ที เอส นะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะที่เขามีโอกาสขึ้นแล้วก็พักขึ้นแล้วก็พักนะครับต้องบอกว่า เจ ที เอส เนี่ยเป็นหุ้นอะไรที่แบบ คือถามว่าแพงไหมกิมท้งก็ต้องบอกว่าแพงนะ ถามว่ากิมกิมท้งจะเล่นแบบนี้ไหมกิมท้งบอกว่าหุ้นอะไรที่มันแบบเกินร้อยไปแล้วเนี่ยคือกิมท้งก็ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น <laughs> ในการที่จะไปเข้าหุ้นอะไรที่แพงๆแบบนี้นะครับฉะนั้นเออเดี๋ยวก็มีพี่คนนึงฝากมาดูนะครับว่าขึ้นได้ไหมกิมท้งก็ต้องบอกว่าอืมยังไปต่อได้นะครับพี่ยังไม่ต้องยังไม่ต้องรีบปล่อยนะครับเพราะว่าถ้าพี่ได้รู้สึกว่าพี่คนนั้นเขาได้จุดไหนนะเดี๋ยวดูก่อน สักครู่นะครับ อ๋อพี่คนนั้นเขาได้จุดนี้ไปนะครับเนี่ยจุดนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อร้อยประมาณร้อยสิบบาทนะครับพี่ได้ร้อยสิบบาทแล้วตอนนี้เนี่ยพี่เขาก็อดทนนะครับอดทนถือไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับก็ก็ ก็ยังไปต่อได้นะครับอืมนะยังไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับแล้วก็ทิศทางใหญ่ก็ยังเป็นขาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัววอลลุ่มอะไรก็ยังเข้ามาสอดรับด้วยนะครับฉะนั้นตัว เจ ที เอส นะครับก็ยังไปต่อนั่นเองนะครับผม ต่อไป อี วี อี Ever นะครับ Why Ever แบบนี้กิมทงไม่ดูได้ไหมครับ <laughs> คือต้องบอกว่าหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เป็นโดจิเนี่ยโดจินะครับโดจิเนี่ยแบบเนี้ยขึ้นขึ้นโดจิโดจิแล้วก็ไส้แบบนี้นะครับคือกิมทงอ่ะขอขออนุญาตไม่ดูไหม <laughs> แล้วหุ้นแบบนี้ต่ำกว่าหนึ่งบาทด้วยนะครับคือแบบเนี้ยคือกิมทงไม่เล่นนะครับแล้วก็จริงๆเราก็ไม่แนะนำนะครับถ้าพี่ๆเนี่ยจะเล่นนะกิมทงก็บอกว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับขออนุญาตไม่ดูนะ เอาล่ะนะครับกิมทงก็ดูไปหลายตัวนะครับมีตัวหนึ่งมีตัวโมโนซาบายนะครับเดี๋ยวนะโมโน ซาบาย GJS Human ECL NUSA OTO แล้วก็ JTS นะครับแล้วก็แล้วก็วันนี้นะครับมีพี่เอ่อคนนึงนะครับฝากเข้ามาดูในกลุ่มของกลุ่มไลน์สองนะครับแล้วก็เอ่อเป็นตัว อี อี เออ อี อี นี่ไม่พูดไม่ได้เลยนะ โหวันนี้ต้องบอกว่า อี อี เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ โหยขึ้นมาแบบรุนแรงมากนะครับกิมทงยังตกใจเลยว่าทำไม อี อี เนี่ยขึ้นมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงนะครับเพราะว่าในช่วงตอนเช้านะครับอ่ะเดี๋ยวกิมทงตีให้กูดูก่อนนะ ต้องบอกว่าแบบนี้นะครับคือ อี อี เนี่ย เป็นหุ้นที่แบบ เอาจริงๆนะคือกิมทงอ่ะก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าเอ่อกิมทงนะครับได้ดูไปแล้วว่า คือเมื่อวานเนี่ยกิมทงก็เห็นตัวนี้ด้วยนะครับคือเขาเป็นลักษณะแบบนี้กิมทงก็คิดว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เนี่ยตัว อี อี นะครับเขาอาจจะแบบคงอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงนะครับอาจจะเป็นการขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็เซอร์ไพรส์ขึ้นมาตรงที่ว่าในช่วงเช้านะครับคือ อี อี เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครดูนะครับคือขึ้นไปแรงมากจนถึงประมาณ สองจุดสี่ศูนย์ ได้เลยนะครับคือกิมทงเนี่ยดูอยู่นะครับแล้วก็มีพี่หลายคนนะครับถามมาว่ากิมทงเข้าไหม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 นะครับซึ่งกิมทงนะครับก็จริงๆแล้วกิมทงอ่ะมีมีอาการเอะเอะใจอยู่แล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาขึ้นมาแรงมากเกินไปนะครับเพราะว่าเขาขึ้นแบบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเนี่ยพักตัวหนึ่งวันแล้ววันนี้เอ่อวันนี้พักตัวนะครับแล้วก็วันนี้ขึ้นไปนะครับแล้วในช่วงตอนบ่ายนะครับตกใจใช่ไหมฮะเออต้องบอกว่ามีตอนบ่ายนะพี่หลายๆคนนะครับตกใจ ตกใจกับตัว อี อี ที่เขาเทขายออกมาแรงนะครับคือเหมือนว่าเขาสาดของออกมาใช่ไหมครับเนี่ยจากตรงเนี้ยกิมทงก็เห็นเลยนะครับใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีนะครับคือมันตกหัวลงมาจนแบบข้างล่างเลยใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับก็มีแรงซื้อกลับขึ้นใหม่ๆนะครับ คำถามคือว่า ถ้าคนมีของอยู่นะครับควรทำยังไง กิมทงตอบง่ายมากนะครับคือไม่ต้องตกใจ เออไม่ต้องตกใจเลยนะครับเพราะว่าแบบนี้นะครับคือเขาเป็นการเขย่า นะครับคือหุ้นแบบนี้เนี่ยคือการหุ้นคือขึ้นไปสูงนะครับแล้วเขาก็เขย่าลงมาแบบนี้นะครับ แล้วกิมทงก็เชื่อเลยว่าพรุ่งนี้นะครับเขาอาจจะเขย่าอีกหนึ่งวัน นะครับเพื่อให้แน่ใจว่า หมดแล้วนะครับคือบรรดาเม่าๆทั้งหลายเนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นต้องบอกว่าหุ้นแบบนี้นะครับคือ ถ้าเราดูอดีตของเขาด้วยนะย้อนไปดูอดีตนิดนึง เนี่ย เขาก็จะเป็นหุ้นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ คือเราเราไม่ต้องตกใจเลยนะ คือคือกิมท้งอ่ะไปดูอดีตมานะครับ แล้วกิมท้งก็เห็นว่า อ๋อ เขาเป็นหุ้นลักษณะแบบนี้นี่เองนะครับ เนี่ยอย่างล่าสุดนะเห็นไหมเนี่ยขึ้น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  แล้ววันนี้ก็ปิดแรงโป้งลงมาเลยใช่ไหมครับ เนี่ย คือแปลว่าอะไรครับ แปลว่า แปลว่าเขาหมดรอบแล้วนะครับ ใช่ไหมฉะนั้นแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้เนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นเขย่าเขย่าเอาของ จบเลยใช่ไหมครับอ่าฉะนั้นพรุ่งนี้กิมท้งก็อาจจะคิดได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องปิดปิดเขาเรียกไงปิดปิดแดงอีกแท่งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือพรุ่งนี้เขาอาจจะปิดเขียวขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ซึ่งหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับเขาปิด ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีข้อสังเกตตรงที่ว่าเขาปิดไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนอ่าใช่ไหมอันนี้อันนี้คือแท่งหนึ่งของ ของของแท่งเทียนก็คือช่วงนี้ประมาณ สองจุดสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าเขาก็ยืนบนได้แล้วนะครับ แล้วก็ทิศทางใหญ่เนี่ยก็ยังไปต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นก็ต้องอดทนถือนะครับกับตัว อี อี นะ เออพี่ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ว่าพี่ที่เขามาให้ดูเนี่ยถามว่าเขาได้ทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ โอ้ยนานมากนะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นี่ น่าจะช่วงนี้นะครับ เออแท่งไม่รู้ว่าแท่งอ่าแท่งนี้หรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดสี่ โอ้ยทนถือมานานมากนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะ ก็ต้องถามว่า ไปต่อไหมนะครับ คือกิมท้งก็ต้องบอกว่า อันนี้คือเป็นการขึ้นรอบเล็กหนึ่งรอบนะครับ เวฟเล็กๆ แล้วก็ขึ้นเสร็จก็พักตัวพักตัว อันนี้ก็ขึ้นมาทดสอบ ฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สองทาง คือเขาขึ้น เขาแบบนี้นะครับ คือเขาอาจจะไปต่อแบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งคือพรุ่งนี้ เขาลงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้นะครับเขาหลุดแนวรับอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ก็ ก็ขายเทคออกมาก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ทุนต่ำๆแบบนี้แล้วเนี่ย กิมท้งก็มองว่าก็น่าจะได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เราก็ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาแบบนี้ก็ ก็อาจจะหาจุดออกไปดีกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขามาในรูปแบบนี้ขึ้น คือวันนี้พักลงมาแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เขาขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปแบบนี้แท่งนึงเนี่ย อันเนี้ยก็อาจจะถือ run trend ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเฝ้าติดตามดูนะครับ กับตัว อี อี นะครับ แต่วันนี้ก็มีหลายคนนะ ที่ไปติดดอยอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เออ นะครับ ต้อง ต้องระวังด้วยนะครับ เออ เวลาหุ้นที่เขาไล่ราคาแรงๆเนี่ย อย่าไปไล่ตามนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราติดดอยนะ กิมท้งก็พูดทุกวันนะครับ แล้วก็พี่คนเดิมนะครับ ทักเข้ามาคือตัว พี เอส จี นะครับ พี เอส จี พี่ก็บอกว่าได้ราคาทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อยู่ไหนอ่ะ ไอ้นี่มัน อ๋อ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อ๋อ น่าจะได้แท่งนี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้แท่งนี้นะครับ จริงๆแล้ว อืม คือกิมท้งก็ต้องมองว่าถ้าเราได้ตั้งแต่แท่งนี้นะครับ ก็ถามว่าสูงไปไหมก็สูงไปนะ ก็สูงไปนะครับ แต่ถามว่า เออ พี่ถามว่าควรถือต่อไหมนะครับ จริงๆกิมท้งก็มองว่าถ้าเขายังมาใน pattern แบบนี้เนี่ย เขาพักตัวสองวันเนี่ย ก็ยังมองว่าเขาอาจจะไปต่อได้นะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเขาเขาขึ้นมาแรงนะครับ เขาขึ้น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 มาแรงขึ้นหลายวัน เขาก็ต้องพักตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราควรจะต้องตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเขาหลุดหลุดไม่ต่ำกว่าแท่งนี้นะครับ เนี่ย ไม่หลุดต่ำกว่าตรงนี้นะครับ ไม่หลุดต่ำกว่าตรงนี้ เราก็อาจจะไป เราก็อาจจะถือต่อได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้นะครับเขาหลุดลงมาต่ำกว่าแท่งนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแท่งนี้นะครับหลุดลงมาแบบนี้ เราก็ควรจะต้องขายขายออกไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการล็อกกำไรออกมาก่อนนะครับแต่ถ้าสมมติพรุ่งนี้เขาไม่พักตัวเขาขึ้นมาอีกนะครับเราก็ถือต่อไปได้นะครับเพราะว่าทิศทางใหญ่ก็ยังไปได้แล้วก็เออแนวโน้มเนี่ยก็ยังไปต่อได้นะครับไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับกับตัว พี เอส จี นะครับผมเอาล่ะอันนี้นะครับก็ดูให้ครบทุกคนแล้วนะครับแล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูตัว F เอฟ พี ไอ นะครับอืม เอฟ พี ไอ ด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยกิมทงพูดแต่ได้ไม่พูดเสียเลย <laughs> เอาล่ะมาดูกันนะครับเมื่อวันที่ อี พี ยี่สิบเก้านะ อี พี ยี่สิบเก้านะครับกิมทงเนี่ยได้เคยพูดตัวนี้ไปนะครับว่าเออกิมทงสนใจตัวนี้นะครับฉะนั้น วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในตอนเช้านะครับก็มีพี่นะครับมีพี่หลายๆคนเลยนะครับคือเยอะมากเลยนะ <laughs> คือในไลน์กิมทงเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นน่าจะเยอะมากครับคือ พอเปิดตลาดมาปุ๊บพรวดขึ้นไปเลยนะครับคือเข้าไปตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับเข้าตั้งแต่เปิดตลาดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวขอดูนะราคาเปิดเขาอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ นะใช่ไหม สามจุดแปดสี่ นะครับเออ สามจุดแปดสี่ แต่ว่าก็มีพี่บางคนนะครับเนี่ยเข้ากันส่วนใหญ่ช่วงนี้นะครับซึ่งกิมทงก็ต้องมองว่าอืมก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดต่ำกว่าแท่งเทียนด้วยนะครับแล้วก็ยังอยู่เขาก็ยังยืนอยู่บนเส้น trend line ได้ด้วยนะครับเออก็ต้องบอกว่าก็ไม่มีอะไรน่าตกใจนะถึงแม้ว่าใครจะเข้าราคาสูงไปนิดนึงนะครับหรือช่วงนี้ไปเนี่ยก็อาจจะมองว่าอืมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบเออเขาเลยต่ำกว่าจุดแนวรับที่สำคัญนะครับฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับก็ติดตามต่อไปนะครับกับตัว เอฟ พี ไอ นะนะครับอาจจะมีโอกาสที่เขาจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นะครับเพราะว่าเอ่อกิมทงก็มองว่าอืมเขาก็โอเคนะก็ยังไปได้สวยนะครับไม่มีอะไรนะครับผมเอาล่ะวันนี้นะครับกิมทงก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่ากิมทงสนใจตัวไหนนะครับกิมทงก็ต้องบอกว่า อี พี ที่สามสิบนี้นะครับกิมทงก็ยังให้คะแนนอยู่ที่ตัว เอฟ พี ไอ นะครับเออกิมทงก็ยังชอบตัวนี้อยู่นะนะครับกับตัว เอฟ พี ไอ นะครับก็ ก็ก็ยังก็ยังดูดีนะครับทรงก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะนะครับแต่การที่จะเข้าไปซื้อหุ้นได้ต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็วิจารณญาณในการเข้าไปเล่นด้วยนะครับไม่ใช่กิมทงชอบตัวไหนแล้วทุกคนก็จะตามกันเข้าไปหมดไม่ได้นะครับเออขาดทุนมากิมทงไม่ได้ขาดทุนด้วยนะ <laughs> เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาดูกิมทงวิเคราะห์หุ้นนะครับและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กิมทงด้วยนะครับแล้วก็ส่วนพี่คนไหนนะครับอยากดูหุ้นนะ ใส่ชื่อนะครับแล้วก็ชื่อหุ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงตอนเย็นนะครับกิมทงก็จะเข้ามาดูให้นะครับกับหุ้นของพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อไลน์กรุ๊ปหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นไลน์กรุ๊ปสองนะครับที่กิมทงได้เปิดขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีพี่ๆทยอยเข้ามาแล้วนะครับกับตัวไลน์กรุ๊ปสองนะแล้วก็ส่วนไลน์นะครับเดี๋ยวกิมทงใส่ไว้ข้างด้านล่างนะครับก็อย่าลืม add กันเข้ามานะครับวันนี้ กิมทงก็ต้องไปก่อนนะครับแล้วขอพรุ่งนี้วันโชคดีอีกวันหนึ่งนะครับสวัสดีครับ